เอาละครับผมพี่น้อง โอ้ยหลินกันจนเมื่อยจนง่อมครับผม น้ำมันก็บักหลายครับ อันนี้ดีแม็กครับผมรุ่นใหม่รุ่น2010น่านขาดจ่อย โอ้โห เสือขาดได้ครับ มันบ่มีอย่างกีรังอย่างอื่นครับผมต้นอิซูซุมังกรทอง รุ่น40-50 ปีที่แล้วครับผม โอ้50 ปีที่แล้ว
โอ้เสือกขาดตี
เสือตัวไหนขาดครับผมแต่
ขาดตี
โอ้ยจานสันเอา
ขาดมันช่วงแล้ว
ผ้
ถูกไหมถูกใช้ใช่ไหมเจ๊
าจานสันครับผมพาเซียวมาลำบากครับ
บอกว่าจะสิ ขังอ่ะนะเลยคนเมานี่ขัง
คันนี้หัว ไอ้แต่ คันนี้แค่10 กว่าปีเอง
รถมาเป็นสภาพนี้แล้วรถว่างสนุกเขา
006 06 2506รถถือว่างสนุกเนาะ
รถถือว่างสนุกเนาะรถจอดอยู่ทง
<laughs>
แผงมาน้ำก็ไปเนาะ รถใช้แผงมาน้ำเต้นในซ้ำนี่แผงเอ้
โอ้ย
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 เห็นเป็นรถบ่มีราคาจอดตัวถีบ
โอ้กระจอดอยู่สวนครับผม
สูบบอก20,000 อยู่
คิดว่าแต่เขาสิบอมา
ถูกบอก20,000บ่ได้จอดแต่ในเงื่อนเสื่องงางดี
20,000
ซื้อบอก50 ปีที่แล้วไปเนาะ
เออ
โอ้ย นี่เขาจังว่ามันบ่มีหยังจีลังเนาะ
นี่ 30 กว่าปีนี่คนมันนะ
คน แม่นว่าจานสัน รถก็คือคนเนาะ
นี่คือคน
นี่30 กว่าปีคนมัน2 ตันไปเฉยสบายเลย
ยิ่งเก่ายิ่งมัน โอ้ยแหงแก่แหงมันครับผมกะทิบกเปล่าครับผมรถรุ่น โอ้ย โอ้ ยากระซากยากระซาก ยากระซากแต่เอาเสือกนี้ก็มั่งผมมา เอาสเตย์เดียวมั่งสเตย์เหลืองดีกว่ามั่งสเตย์เหลืองผมมาทนกว่าได้
ตัวนี้เป็นเรื่องพ่อดอกสิว่ามันขาดมังไม่ได้ตี
มันขาดมั้งไหม
นี่
เอา สตี้ก็สตี้เราไปยัง
เอาสเตย์เลยสเตย์ทนกว่า
ถอดสเต้ดินี่แก่เส้นนี้พูงนั่นแก่เส้นนี้พูงนี่โลด
กลัวเสียเอาไปไอ้กลัวเสียเอาไปไอ้สั่งแม่นเขามาเบิ่งรถแล้ว เขาว่าไม่ มันมีห้อยแกะเขาว่านะแต่
แก่ตัวแข็งแตก
เขาว่ามันมีห้อยแกะเขาว่า แกะกำลังคอนโซลนำ กับคอนโซลหนานำเขาว่า
เอาเขาจะเปิดฝากระโปรงได้ยังไงล่ะ
กับพาเขาพาเรามาแต่เช้า
อ๋อก็แต่มัน มาแต่แบบมือจิ้มเขาเนี่ยก็จิ้มได้ละเด็ก
พาเรามาแต่เช้าไอ้สัน
ภาษาเขาจะลักรถง่ายแต่กัน
เจออีซูฟาเตอร์เซตดูรุ่นนี้อยากได้แห้งทนแห้งเลย
ขี่ไปทาตุ้มเติ้นมัน200
รุ่นนี้เคียวหมากก็บ่สัน
ฮะ
รุ่นนี้เคียวหมากก็บ่ คือทนแท้
รถรับส่งนักเรียน
บ่อู้ทนแห้ง แสดงว่ารุ่นนี้กินยังมันเนาะ
มาแต่ทาตุ้มใส่น้ำมัน200เนาะ แค่นี้ดิ
เอาครับผม จังหวะนะพี่น้องจังหวะครับผมคนเราอย่า มองข้ามครับผม อย่ามองข้ามว่าคนที่มีอายุเยอะกว่า ครับผมมันไม่มีหยังแน่นอนครับผมอะไรครับท่าน มีดบ่มีดบ่มีด มีดอยู่ใส่เนาะ มันไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตอ๋อได้มีอ๋อเรื่อยเรื่อยเรื่อยทัน เขาจังหวะ มันบ่มีอย่างแน่นอนในชีวิตครับผม คนเราสิมีเงินสิด้วยปานใดกะหล่นฟ้าปานใดกะ โอ้โห บ่มีอะไร เนาะ แต่เนาะ คนเฮาสิแบบรวยไปหาเซิ่งกะลีไกลปานใดเนาะ มีเงินหมื่นล้านแสนล้านใดก็บ่มีอะไรเป็นคือรถกระบะเลยเนาะ
แม่
แต่รถกระบะยังขึ้นสนิมเนาะ นี่แหละปัญหานี่แหละ
มีปัญหา
ที่ไปสีกะลีไกลปานใดก็คือเก่า
ใต้โคกคือเก่า
ตายคอก
ใต้อยู่โคกคือเก่า อยู่ว่าดีงามมาได้ก็มาอยู่กับอีเฒ่าเขียวหมากคือเก่า
โอ้ แมน
ไม่ว่าพ้นนี่เฒ่าเขียวหมากดอก
จะได้ย่ำแก่ได้บ่
เขาจังว่า ห้ามนี่แหละครับพี่น้องห้าม อ้าว ครับผมพี่น้องเราอย่ามองแค่วัตถุภายนอก ขั้นขนาครับผม ผ่านประวัติโชกโชนมาเกือบ50 ปีแล้วครับผม รถของผมนี่ Isuzu D-Max ครับผม คือกันครับผม12 ปีครับ เรา อย่าดูแค่ วัตถุภายนอกครับผมขนาดไม่ยำครับผม เห็นได้สิครับผมเราต้องพึ่งพาอาศัยกันครับ คนเราจะเก่งแค่ไหน ถึงจะมีเงินเป็นแสนเป็นล้าน หากคุณคิดว่าคุณเป็นหงส์ จบครับชีวิต อันนี้เสี่ยวผมครับผมมาลากรถให้ ไม่มีเงินติดตัวแต่เสี่ยวก็มาลากให้ครับผม นี่แหละครับผมเพราะว่าอย่ายึดติดกับลาภยศสรรเสริญอย่ายึดติดใน นี่แหละครับผมอย่ายึดติดในวัตถุ เปรียบคันข้างหน้าเป็น Volkswagen คันข้างหลังผมเป็น Benz โอ้โห ไม่มีอะไรแน่นอนครับผมกับโลกใบนี้เราจงอย่ายึดติด ครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม กับบ่าวนองครับผม รถบ่าวนองใหม่กว่าเพิ่น รถคันนี้อายุ12ปีแต่รถคันขนาดอายุ50กว่าปีครับผมนี่แหละมันต่างกันในจุดนี้แหละครับผม ใครจะว่า คนเราอย่ายึดติดและก็อย่ามองข้าม ครับผม ครับเนาะ ครับ ช่วงนี้บรรยากาศแรงครับผม อากาศแรง ทุกสิ่งอย่างครับผม เราต้องตั้งสติและ ใช้ชีวิต ไม่ประมาทครับผมเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมมื้อนี้บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม แต่บ่บอกหรอกครับผมว่ารถตัวนี้เกิดจากหยังครับผม ประสบปัญหาครับพี่น้อง รถ รุ่นก่อนบ่คือกันกับรุ่นนี้นะครับเนาะ รถรุ่นนี้นี่ระบบปัญหานี่เรื่องหัวฉีดครับผม เทิงหัวฉีดพอๆแล้วก็เทิงโอ้หลายอย่างครับผมพี่น้องทุกท่านครับผมไป ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวัดรุ่นแล้วครับ ครับผมพี่น้อง บางครั้งเราอย่ายึดติดกับรูปลักษณ์และวัตถุ ครับผม รถ คันข้างหน้า50 กว่าปีรถ ข้างหลังของผมเนี่ย13 ปีครับ ยังเจอลากเลยครับผม ขึ้นโน่นได้บ่เนาะขึ้นโน่นได้บ่เนาะขึ้นโน่นได้บ่เนาะ บาสิลงโน่นเลยดี ครับผมพี่น้องใครพร้อมที่จะดูแลคุณ เมื่อยามเจ็บป่วย อย่ามองแค่รูปร่าง กับหน้าตาครับผม และวัตถุภายนอก ถึงจะมีเงินเป็นพันล้าน บรรยากาศมีเขามีน้ำ มีหีข้องครับผมชลประทานถือว่าถือเลขแล้วครับผมโอเค ของอื่นครับบ่มีแบบสิได้ครับผม ฝ่าฝนก็บ่เป็นใจครับผมแต่ว่าอยู่นี้หน้าพญาทึกก็ถือว่าฝ่าฝนเป็นใจครับผม ฟ้าฝนเป็นใจมีทุกอย่าง บ้านสวนพอเพียง เราน่ะไป หาวานหงวานแหมั้งหาปลามาให้กับเขากับน้ำครับผม โอ้สุดยอดครับผม บ้านในฝันนะครับเนาะพี่น้อง มีเลยสำนึกก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม อยู่ตรงให้ตรงหน้านอน มีความสุข ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ก็สิมาถึงจุดนี้เลยก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม รถมอเตอร์ไซค์ก็แล่นผ่านไปผ่านมาหลายคัน อยู่ติดคลองครับผม น้ำคลองมื้อนี้ก็บ่ได้ปล่อยมั้งนี่ น้ำคลองก็แห้งหมดแล้วครับผม ยอดกับบรรยากาศครับผม สุดยอด สุดยอดมาตรฐานครับผม อ้าว แบบสวยๆงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันสำเร็จแล้วนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ ใครอยากเห็นครับผม ก็อยู่บ้านตะเคียนนะครับเด้อ อยู่คลองครับผม คลองบ้านตะเคียน มาดูกันได้ครับผม บ้านพอเพียงงบประมาณแสนต้นๆ ใครผ่านไปผ่านมาก็อึ้งแหละครับผม บ้านในฝันครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ้านในฝันครับ